ครับ
วันนี้
เป็นไงกันบ้าง เป็นไงบ้าง
ดีมาก
ใช่เป็นไงกันบ้างดูแล้ว
มากค่ะ
ใครถามใครกันแน่ครับเนี่ย
อยากรู้ไง อยากรู้ว่า feedback คนอื่นได้ดูเป็น
เออ
แล้วเป็นไง
เต็มเลยถ้างั้นอยากเห็นยาวๆเต็มๆมากกว่าที่เห็นวันนี้
ก็ต้องติดตามครับเร็วๆนี้ทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ด
ครับ ครับ
เพิ่งดึงปากสิเออเล่าหน่อยเล่าหน่อย
เออ
ดีจนดีจะต้องไปเรียกมาสัมภาษณ์อ่ะไม่ได้
อันนี้จริงหรือปลอม ชัวร์นะ ก็ให้เล่าเรื่องย่อเหรอ
บทที่ได้รับกับเราเนี้ยเออมันแบบทำการบ้านกับมันมากน้อยยังไง
สนุกดีครับ
อืม
ได้เป็นผมผมรับบทเป็นชาญเป็นทนาย ก็ เป็นทนายดีหรือร้ายให้ไปดูในซีรีส์เอาเอง แต่แต่เล่นแล้วสนุกมาก
ครับผมเป็นครูพละครับ
แค่นี้
ครับผม <laughs> เป็นครูพละที่รับบทชื่อว่าตินชื่อว่าตินครับก็มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ให้ให้ผมกับชาญเนี่ยมาเจอกันก็เดี๋ยวไปดูในซีรีส์ดีกว่าถ้าบอกไปก็เหมือน spoil ไปหมดแล้วครับ
เขาถามว่ารับบทที่ได้รับเป็นยังไงเขาไม่ได้ถามว่าเรื่องเป็นยังไง
ก็ ก็ไม่เป็นยังไงก็ปกติ
มันมันทำการบ้านมันต่างกับเรื่องที่แล้วยังไงมากน้อยยังไงบ้างคะ
เอาด้วย character ตัวละครครับมันเป็นสมัยใหม่ด้วยเพราะว่ามันมันเป็นก็เป็นยุคปัจจุบันของเรานี่แหละอย่างเรื่องที่แล้วอะผมกับพี่ฟิล์มก็เป็นพีเรียดเนาะอันนั้นก็จะเป็นอีกแบบนึง
เขาถามเรื่องนี้เขาถามเรื่องนี้
ก็เทียบให้ฟังไงว่าสองเรื่อง
ไม่ไม่ตอบตอบตอบคำถามเขาถามเรื่องนี้
เอาคำถามนี้ก่อนนะ
เขาถามตัวตินอ่ะเป็นยังไงทำการบ้านกับบทยังไง
ตัวตินก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่ผมก็ต้องนั่งอ่านบทเขาแล้วก็นั่งตีความว่าตัวละครตัวนี้จะออกมายังไงดีต่อไปวิชาการ
ต่อดิต่อคนดูอยากรู้ว่าแบบ
แค่นี้แค่นี้
เอาจบแล้วจบจบแล้วครับ
ไม่มีอะไรจบแล้วแค่นี้
กดดันไหมกดดันอะไรไหมคะ
ไม่กดดัน
กดกดดันตอนนี้กดดันตอนนี้กดดันพี่
ไม่ใช่นักข่าวแล้วผมนั่นแหละผมนั่นแหละกดดัน
กด
ครับถามได้ครับถามต่อ
ก็ถามว่ากดดันไหมกดดันไหม
ให้ให้เวลาขำก่อนให้เวลาขำ
พี่ก็ถามกูได้อะไรจากตรงนี้บ้างวะเนี่ย กดดันพี่ก็อ่ะกดดันไม่หรอมันเป็นทีมงานทีมเดิมก็เลยว่าถ้าใน part ทำงานอ่ะไม่กดดันแต่ว่าถ้าเรื่องกระแสตอบรับว่าจะประมาณไหนอย่างเงี้ยเราก็เอาจริงไม่ได้คาดหวังว่ามันจะจะดังหรือจะเปี้ยงอะไรหรอกแต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้สนุกกับซีรีส์ของเราแหละไปอืมดูให้สนุกก็พอแล้วอ่ะ
แต่แฟนๆแบบว่าคาดหวังมากแบบอยากดูไวๆอ่า
คาดหวังมากอยากดูไวๆอ่าให้เวลานักแสดงและทีมงานได้ได้มีวันพักหน่อยนะครับยังไงรบกวนแฟนๆทุกคนนะครับรบกวนอดใจรออีกสักนิดนะครับได้ดูอย่างแน่นอนเพราะว่าทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงก็ทำงานกันจนจะไม่ได้นอนแล้วก็
ครับ ครับ
อดใจรออีกนิดนึง
อืมหลายๆคนจะเห็นรูปในทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมีแต่รูปว่าผมนั่งหลับ ก็เวลาว่างก็จะนั่งพักผ่อนกัน
ใช้คำว่าพวกผม
พวกผม
หมายถึง
อ๋ออ๋อมันจะมีพี่ด้วยเดี๋ยวพวกผม
หมายถึง
ไปผมพวกเรา
สองคน
สามคนกับพี่หวอ
ให้พูดใหม่
สามคน
ก็ไปดูเอาเองว่าสามคนหรือสองคนหรือหรือคนเดียวครับ
<laughs> เออไว้ว่าทีมงานก็ทำกันเต็มที่พี่ทำทำทำงานกันแบบหนักหน่วงเลย
ครับ
ก็เราก็อยากให้ทุกคนได้ดูเร็วๆแหละ เราก็อยากทำงานนี้ให้จบเร็วๆเพื่อให้ทุกคนได้ดูด้วยเออเหมือนเดิมแหละแม่งพูดวนไปวนมาเนี่ย
พูดทำไมอ่ะ
พูดทำไม
จูนจูนนี้
พูดถึงเรื่อง fan meet เราดีกว่า fan meet
ครับผม
ครับ
เอ่อ fan meet เดี่ยวเรา fan meet เดี่ยวเราไปแล้ว
ครับ
fan meet
ครับผม
ครับ
เมื่อไหร่ยังไง
fan meet คู่หมายถึงต่างประเทศเหรอครับต่างประเทศก็บินพรุ่งนี้แล้ว
อ๋อพรุ่งนี้แล้วครับ
บินพรุ่งนี้แล้วงานจัดวันที่ยี่สิบสองครับที่มาเก๊าอ๋อกระเป๋ายังไม่ได้จัดเลยครับเดี๋ยวกลับบ้านไปวันนี้จะรีบกลับบ้านไปจัดกระเป๋า
ใช่ ครับ <chuckles> เดี๋ยวไม่ทันแล้ว
ภาษาภาษาต้องมาไหม
นี่ห่าว
เสียเสีย
คำอื่น
เอาไว้พูดที่นู่น <chuckles> คิดไม่ออก <chuckles> คิดไม่ออก
ครับใช่ครับก็ไปดูกันว่าจะเป็นโชว์แบบไหน
ครับ อืม
พี่แจมเวลาแบบว่าสัมภาษณ์อะไรเงี้ยโดน shot feel บ่อยๆนี่เริ่มชินหรือยัง
ชินแล้วปกติบางครั้งผมก็ล่อผมก็ล่อเป้าเองรู้รู้แล้วว่าต้องมีช็อตต้องมีช็อต
บางครั้งอ่ะเขาชอบล่อเป้าให้ตัวเองโดน
เออล่อเป้า
เขามีความสุขเขาชอบ
กวนๆเขาไปกวนๆเขาไป
เขาชอบโดนเขามีความสุข
ล่อเป้าล่อเป้า
ย้อนกลับมาที่ fan meet นิดนึงนอกจากที่มาเก๊าแล้วมีที่ไหนยังไง
ครับผม อ่ามีประเทศอื่นๆติดต่อมาแล้วครับก็แต่ยังพูดไม่ได้
ครับ อืม
ก็อยู่ในขั้นตอนต่างๆก็เรื่องนี้ให้ให้ทางผู้ใหญ่หรือทางงานเขาออกมา confirm เองดีกว่า
นับนิ้วได้ไหมคะ แต่ละประเทศนับนิ้วนิ้วพอไหมนิ้วนิ้วพอไหม
นับนิ้วเหรอ
ก็เอ่อเต็มตัวเต็มใจก็เต็มเงินด้วยนะครับจะได้ซื้อบัตรมาดูพวกเราทั้งสองคนเยอะๆไม่มีอะไร
ครับ เอาจริงเดี๋ยวมาอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังครับว่าไปที่ไหนกันบ้างฮะอืม
แต่ว่าเตรียมโชว์พิเศษแต่ละที่ก็คือไม่เหมือนกันแน่ๆแหละ
ไม่เหมือนไม่รู้พี่
ครับ
ไม่รู้
เอาเอาเอาที่มาเก๊าก่อนมาเก๊าก็เต็มโชว์พิเศษไปส่วนประเทศอื่นๆก็ก็อาจจะต้องดูเป็นเป็นรายที่ไป
เราไม่รู้อ่ะ อ่า
มีอะไรที่เราแบบอยากทำไหมอ่ะ หมายถึงว่าเวลาไป
จะ
fan meet อะไรเงี้ยค่ะ
จะทำทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่าด้วยเวลาด้วย
ทำทำ
condition หลายๆอย่างก็ก็ตาม scope งาน
อืม
ว่ากันไป
ก็ยังว่าถ้าเกิดไปเมืองนอกก็กลับก็ต้องรีบกลับมาถ่ายซีรีส์อีกเหมือนเดิมไงครับ
ใช่ครับ
อืม
เป็นเป็นที่แรกครับ
ที่แรกครับ
โอเคไหมฝากเลยค่ะฝากฝาก
ครับ
ฝากฝาก
แฟนๆติดตาม
เอ่อก็ฝากแฟนๆติดตาม
ครับ
Law of Attraction นะครับกฎแห่งรักดึงดูดนะครับก็ on air ทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเร็วๆนี้นะครับวันเสาร์ไม่รู้เริ่มเมื่อไหร่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยังไม่หยุดข่าวอีกเหรอ?